อ่ะตบขวา
ตบขวาปึ๊บ
อุ้ย หนูต่อนะ
ปึ๊บแล้วก็อีกทีหนึ่ง
หันมา
หันมาปึ๊บใช่ เออถีบปึ๊บมาเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็มันตบตีเราก็ลงเลยเราต้องลงไปเลยปึ๊บ ใช่
ไม่ทันได้นั่งจ้ะ
ใช่ปึ๊บ
คนอย่างมึงมันบาปนะ
มันจำ อีอูไร
ตบกูเหรอตบเหรอมาหันมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตรงนี้จะตลกแล้ว
โอ๊ยเจ็บตาเหรอกูตา เนี่ยแต่ว่าตอนติดเป็นตลกเลยนะ
สักวันเวรกรรมจะต้องตามสนองพวกมึงเหมือนที่มันเคยตามสนองมึงมาแล้ว ตอนไหนไม่ทราบอีอูไร ตบกูเหรอตบเหรอมึงมาหันมาโอ๊ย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 แต่ว่าเราบิดเป็นตลกเลยนะ เธอเจ็บเองได้เหรอฉันยังไม่ทันทำอะไรเธอเลยอ่ะ
สรุปไม่เอาเรื่องใช่ไหม
เอาแต่กูให้มึงติดหนี้กูก่อน
ทำไม มึงไม่คิดเหรอว่ามึงอะติดหนี้พวกกูอยู่ฮะที่ผ่านมามึงทำอะไรกับพวกกูมึงจำไม่ได้เหรอ
กูไปเอาอะไรมาตอนไหนกูไม่เคยจำ
ทำไมมึงไม่จำคนอย่างมึงนะเวรกรรมต้องตามสนองมึงเหมือนที่มันเคยตามสนองมึงมาแล้ว
ตอนไหนตอนไหน
ก็ตอนที่มึงพากลูกไปจากคนอื่นไง มัจจุราชก็เลยมาพากลูกไปจากมึงบ้างเป็นไงจำได้ไหมมึงไม่เคยจำคนบาปหมาอย่างมึงอะไม่จำหรอก
อีอะไร
ตบกูเหรอ ตบกูเหรอ
ไอ้บ้าอีอะไรมึง
มึงเอากูเลย
แต่ก็มีนิดนึงเมื่อกี้
ฉันโกรธปากสั่นแล้วฉันก็แบบมึง
ผมพูดตลอด เตรียมจะตกตลก
นี่เหมือนคนแบบกูตบเหรอกูถอย
เราก็จะทำให้รู้ไงว่านักแสดงเนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบ
ไม่ต้องเตรียมตัวมา
เตรียมตัว พี่แปมนะคะ
อันนี้มากิน
เอาหรือยัง
บูลลี่หนู
ว่า
มันบอกหนูว่าพี่ทำการบ้านมาหรือยังหนูบอกหนูเพิ่งทำเมื่อกี้
พี่ก็ กิน
อันนี้กินเสร็จพร้อมถ่ายหรือว่าพร้อมกลับ
อ่ะกลับสิ
น้อง
ฉันว่าจะไปเดินดูฟิตเนสข้างๆตรงข้างหน้า มันจะไม่อยู่คนเขาเปิดมาประตูแล้วแบบ ดูบัตรเป็นวัยเราแล้วก็เหมือนยิมเป็นยิมร้อนไม่มีแอร์แล้วถอด อีกคำหนึ่งพอละ
น้องก็อยากเรียนการแสดงตั้งแต่แบบเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้เรียนเพิ่งมาเรียนตอนแบบตอนโตตอนทำงาน
ตอนนี้ไม่ได้อยากเรียน ก็น่าสนุกดี ก็เห็นว่ามันมีความเชื่อดเฉือนเนี่ยมันในหลายเทปแล้วเพื่อจะแบบเป็นซีนปรับความเข้าใจหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าอีดอกมาถึงไปอีแยมเลยค่ะอีดอกหนักกว่าใครก่อนเลยค่ะ
และ inner มันคือเคียดแค้นแสน
มันต้องแค้นมาเป็น10 ปีแล้ว คือไม่ค่อยเกลียดใครด้วย นอกจากตัวเอง
คนต้องอยากเห็นพี่แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ผ่านมากูเล่นเล่นเหรอ มันก็จริงจังมาตลอดนะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ได้เป็นเบื้องหลังหรือว่าเป็นรายการไปด้วยเลย
เป็นเบื้องหลัง
จะครบจะได้เนื้อหาทั้งหมดถ้าเนี้ยไปตัดเป็นเนื้อก็ เดี๋ยวจะได้เข้าเล่นละครไปเลยเพราะตอนนั้นมันมีหลายบทแบบมันมีหลายบริบทซึ่งตอนแรกอ่ะ ไม่ต้อง cast เป็นนาวีเลยนะ
จริงเหรอ เราไม่อยากเลย
ไม่ใช่ไม่อยากไม่เอาก็ไม่ได้อยากเราแต่งหญิง ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากแต่งเพราะว่าเราแต่งมันก็คือว่าไม่สวย แล้วถ้าฉันแต่งหญิงเนี่ยนะฉันมีวิกผมยาวๆฉันจะนั่งเหมือนใครรู้ไหมจ๊ะ นุ่นศิลปะ
ใช่นี่คือฝาแฝดพี่แปมเป็นแฝด
แล้วมีล่อ
เรามีเกมด้วยนะพี่
มีเกมได้สิอุ้ยเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
แล้วไงของมึงคืออะไร
เรื่องเลยจะบอก
แหลมมาสิ
เป็นคนปัญญาอ่อนเหรอมาบอกว่าอันนี้ที่ไหนแหลมไม่มี ในถูกในสุดนะมาตายคำเคยมีชีวิตคืออะไร
ก็เคยมีไงเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแล้วทำไมของมึงอ่ะของมึงคืออะไรเมื่อก่อนของกูก็เคยมีชีวิตเหมือนกันโอ้ยเหรอมึงมีได้คนเดียวเรื่องไงของมีชีวิตเนี่ย
บอกแล้วถ้าจะซื้อก็ซื้อได้เยอะอันเนี้ย คนอื่นก็ขายเนี่ยลูกละ10 บาท20 บาทของกูแค่ไปชี้เขาก็ให้กูแล้ว
อ๋อของถูกละสิให้ฟรีได้ทุยทุยทุย
ฉันถามว่ามันอันนั้นอะไรอ่ะดุกดิกดุกดิกมีชีวิตสิ่งมีชีวิตหรอมันก็บอกว่าเคยมี
มันไม่กระดกกระดิก
ไปขอมีชีวิตเหรอ
ไม่มีเคยมีก็ได้
สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็จะมีเป็นสัตว์แล้วก็เป็นพืชใช่ไหม
ของหนูว่าง่ายแล้วนะหนูไม่น่าบอกเยอะเลยอ่ะ
ง่ายตรงไหนวะ
ราคาถูกเป็น
20 15 บาท20 บาทบอกแล้วถ้าจะซื้อก็ซื้อได้เยอะอันเนี้ย คนอื่นก็ขายเนี่ยลูกละ10 บาท20 บาทของกูแค่ไปชี้เขาก็ให้กูแล้ว
เสียแน่นอนอ่ะ
สนุกดีใจดีที่ชวนมาหลังจากที่เทมาเบี้ยวมาแล้วหนึ่งครั้ง
ไม่เป็นไร เนี่ยวันนี้ จบแบบสวยงามผิดทั้งคู่โบจ้ะ